สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนับตังจะพามาที่
คาเฟ่อะไรคะ
วันนี้น้องนับตังจะพามาที่เดอะเพเวอร์
โพเมโล
โพเมโลทำอัมพวานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เที่ยวมาที่ห้างขาย
ไปดูแผนที่สิคะ เราจะไปไหนกันก่อน
เราก็จะไปกินข้าวก่อนนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น
คาเฟ่ใช่ไหมคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นสระ
ไปค่ะ ไปเป็นร้านอาหารลูก ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ โหแต่ตอนนี้แดดทำไมคะ แดดยังร้อนอยู่เลย ไปหาที่นั่งก่อนเร็วค่ะ ไปค่ะเร็ว
ไปคาเฟ่กันนะคะ เราจะไปกินเค้กกับน้ำเย็นๆกันนะคะ
ว้าว เราจะเจอคาเฟ่แล้วนี่ไง นับตังหันมาพูดหน่อยสิ
กันค่ะ ที่คือเครื่องบิน
ได้ ไม่ใช่จะต้องระวัง ฟังพี่เขาอยู่เขาน่ อ่ะน้อยขึ้นก่อน
I don't know. I can't take it no more that I love you. I can't take away you from my inside. I can't take it no more that I miss you. I can't take away you from my inside.
เดี๋ยวจะพามากดตู้ให้อาหารปลา
เริ่มจากอะไรก่อนนะคะ เอากระป๋องวางใช่ไหมคะ แล้วก็หยอดแบงค์20ใช่ไหมคะนับตัง โอ้ โอ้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  โอ้อาหารปลาจะหล่นออกมาตรงนู้น รอให้มันหยุดก่อนนะ หยุดแล้ว หยิบมาดูสิคะ ไหนดูสิ โอ้โห เต็มเลย ว้า น้องเป็ดมาแล้ว
แม่มันมีสองอัน
เอาไปเก็บสิลูก ปลาก็มี เปี้ยๆสิลูก
กระป๋องหนึ่งได้ไหม
นี่เป็ดเยอะแยะ โอ้กระป๋องที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
กระป๋องที่สองแล้วค่ะ
เด็กเลี้ยงเป็ด <laughs> ไหนขอดูหน้าเด็กเลี้ยงเป็ดหน่อย โอ้
คล่องไหม อืมอย่าแกว่งนี่ ก้มลูก เฮ้ย ปากนี่